เฮ้ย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  ปั่นไว้ไว้ดิเข้าผักเฮ้ย เนี่ยอุ้ย
นี่ครับ ไซส์ก่อนไซส์ก่อน
ไอ้ครับโอ้เหยื่อยังไม่แตกกินอีกแล้ว เยี่ยทำเล่นยึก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 ประดูดประดูดบอก
เอาเราเอาปลาไปทอดขายก่อน
ไซส์ครับ
เรียกว่าเหยื่อไม่แตกแตกกระจุยกระจายอุ้ยสองตัวเว้ย นี่ นี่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 
เป็นไงเป็นไงเป็นไง ปลาทู
ดูดู
ดูเจ๊ผม
สวัสดีครับน้านักตกปลาครับผมวันนี้พานาสารมาเล่น คลองหนึ่งครับอ่าหน้า เสริมมิตรสปอร์ตคลับ วันนี้นี่เสริมมิตรสปอร์ตคลับตรงนี้ โอ้นะ นี่ครับกลางร่มอยู่นี้ วันนี้มีมืออาชีพมาครับนี่ส่งเจนกมา หาปลาวันนี้ เฮ้ยดึงแล้วดึงแล้ววันนี้นี่ โอ้โหกินกระจายเลยครับตอนนี้ นี่
ใส่แว่น
นี่ครับ
ไซส์ปลาเค็มแน่นอน
ไซส์ปลาเค็มครับปลาเค็มครับผม สวยงามเลย เดี๋ยวไปชมผลงานกันตอนนี้มาถึงก็บ่ายสอง บ่ายโมงบ่ายสองแล้ว หลังจากเมื่อเช้าไป ล้างแอร์มากับนสารครับเดี๋ยวไปชมผลงานกันเลยวันนี้แล้วเนี่ยมันลอยมาข้างๆแล้วนะ เฮ้ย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  ปั่นไว้ไว้ดิเข้าผักเฮ้ย
ได้ด้วย
เนี่ย อุ้ย นี่ดูเจนกได้ป่านี่นี่ตัวดีเลยครับ ไอ้
ไซส์ปลาเค็มไซส์ปลาเค็ม
เนี่ยใส่ปลาเค็มครับผมนี่ยาวนี่นี่
อันนี้ก็กินเลย
อันนั้นก็กินนะนะ
บินไปเลยครับ
สุดยอด นี่ ดูดูครับ
เหยื่อยังไม่ทันแตกเลย
เหยื่อไม่แตก กินกระจายวันนี้อ่านมาแล้ว อืมโอ้ยนี่ตรงนี้
นี่ครับ ดูไซส์ก่อนดูไซส์ก่อน
สวยงามเลยอะ ไม่ต้องนั่งกันแล้วทีเนี้ย กินกระจายกินกระจาย เหยื่อไม่แตกแตกเฉย <laughs> ก็เรียก ไอ้ครับโอ้เหยื่อยังไม่แตกกินอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับนสารเอาอีกแล้ว โอ้กินจัดวัดกระจายเลยทีเนี้ย
ปลา ใส่ปลาแม่ปลาเข้มจริงๆเลย
ปลาเค็มปลาเค็มจริงๆ อีกแล้ว โอ้โห
ไม่อยู่อ่ะ
อยู่ไหม โอ้ย กระจุยกระจายกินกระจุยกระจาย มาอีกแล้วโอ้โห บันเทิงบันเทิง
ได้ได้
อยู่ไว้
อยู่ กด
โอ้โห
กดดึงแรง ดูดูดู
กดอย่างแรงดูตัว
เฮ้ยตัวใหญ่มันหลุดไปเมื่อกี้
ไป
เฮ้ย
โอ้ยน้องมันกินแล้ว
หลบดิหลบดิ เออโอ้โห
เพิ่งจะลงไปนะ
เออนู่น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 กิน
เฮ้ยไม่มี
เฮ้ยดึงแรงเลยนะ
นั่นๆกันนะ
เฮ้ยใช่เหรอ
ปลาลอกเลย
อุ้ยตอนนี้เม็ดขึ้นเว้ย นี่ โอ้โหตัวสวยวะ
พูดอย่างนี้ใหญ่ครับใหญ่
ใหญ่โอ้โห ไอ้ ยังใหญ่เลยตอนนี้ สวยงามเลยตอนนี้ ไปทั้งบานผัก เฮ้ยอย่าเอาเว้ย โอ้ย โอ้ดึงยังแรงอะดู เย็ดเจ๊
ตัวเบลเลอร์ ไฟมาไม่เห็นแล้ว
อืม
เออคันนั้นน่ะเหมือนจะกินนะ เนี่ยเนี่ยคันยาวเนี่ย
ต้องขึ้นแทบหมดเลยเนี่ย
เฮ้ยตัวดีเลย
อุ้ย
ไอ
ตัวนี้ตัวดี้เลยครับ ไซส์โอ้โห
โอ้ตัวยังใหญ่
โอ้
บอกอบต
เยี่ยทำเล่นยึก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 ประดูดประดูดมาก
อ้าม บอกอบตปลาไปทอดขายเปล่า
นี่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 เป็นไงนี่ นี่ ฝีมือฝีมือ นี
ปลาป่ลาปลาเค็มปลาเค็ม
นี่ ฝีมือเจนกครับไม่ เอาเจนกมาตกปลาเราวันนี้วะ
ไม้
โอ้ยอย่างหนักเลยอะ
อืม โรเบลเลอร์
พันกันมา
โรเบลเลอร์
นี่ครับ ใส่ปลาเค็มใส่ปลาเค็ม
ยังหนักเลยครับต้นไม้
อันนี้ไม่ work เลย
อยู่เปล่า
เย
เฮ้ยได้อีกเฉย
้
นี่ดูดูดูครับนี่ ฝั่งนี้ฝั่งนี้เจนกครับ
เสื่อม เบ็ดคันนี้ไม่
ฝั่งนี้อาสารครับ
โอ
นี่โอ้ฝั่งนี้นะสาร
้
ไซส์ครับ
เขาเรียกว่าเหยื่อไม่แตกแตกกระจุยกระจาย
โอ้
ดูสภาพรอบเถอะเลยเนี่ย
โอ้ อยู่ไหม
โอ้ตีหัว
โอ้ ลอยละล่องละล่องมาเลยเฮ้ย เฮ้ย นี่ครับตัวสวยครับผม
ตีต่อได้นะนั้นนะ
อืมใส่เม็ดโฟมแล้วตีต่อได้เลยเฮ้ยตัวใหญ่ เฮ้ยตัวสวยตัวสวย ดูครับดูครับสารได้ โอ้กด กดขันพุ่งไปเลยเมื่อกี้
ตัวตัวนะ
เฮ้ยโอ้ยกยกโอ้ย
ไซส์
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ฝ่ามือเฮ้ยข้างหลังเอาแล้วนั่นข้างหลังนั่น
ไอ้
เต็มเต็มปาก สวยงาม
เอากันนะ
ต้องใส่เบ็ดเลยเหรอ
นี่ตะเพียนโอ้โห ตะเพียนครับ โอ้ยสารมันไม่ชอบตัวใหญ่ๆโอ้โหกินกระจายอยู่เนี่ย เฮ้ยขึ้นน้ำมาเลย
เอานึกว่าแม่มันลูก
เมื่อกี้แม่ปล่อยไปแล้วครับได้ลูกมันแทน นี่ครับลูก้
โอ เวรกรรม
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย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  เจ๊พันพุ่งเลยเมื่อกี้ดูดูดูไปดูเจ๊นกดีกว่าคุณ ให้เฝ้าอยู่สองคันอ่ะจะปล่อยเบ็ดลงน้ำไปแล้วเมื่อกี้ โอ้โห ดูดูดู ให้เฝ้าเบ็ดอยู่สองคันอ่ะโอ้
ปลาห้า
เฮ้ยนู่นนู่นนู่นเขานู่นอ่ะเอาแล้วนะนั่นน่ะ
เฮ้ย
ปันลิมเว้ย
ไอ้คันนี้ยังไม่ได้ปั้นเหยื่อเลย
นั่นน่ะ เออ
ปันลิม
เอามานี่ กันริมกันริมซัดแล้วนะ
ปั้นเองดิลองดิ
ไซส์ดีเลยตัวนี้
เฮ้ยตัวดีเลยนะ ไม่ต้องตีไปไกลฮะตีเข้านี่แหละ
นี่ครับ
เฮ้ยตัวดีเลยครับนี่
จำจำ
ไม่ต้องเอาเบ็ดใส่ไปด้วยเหรอ
นี่
ฮะ
สวยงามเลย
ไม่ต้องไม่ต้อง
อ่ะ รอให้รออยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาคันสองคันเลยเอา
ไม่อยู่อ่ะ
นี่คันนี้อยู่แล้วนี่ คันเล็กไง โอ้ยไอ้ห่านี่วัดยังแรงอ่ะ วัดยังกับวัดไอโดอ่ะ อ่ะบอกแล้ว นะ
ปลามินิอย่างนั้นเลย
นิ่งเลยด้วย ไอ้ไม่รู้ดิหัวทิ่มหัวทิ่มเมื่อกี้นี่ นี่ครับ นี่มาอีกแต้มแล้ว
อืม
เจ๊นั่ง
กันข้างกูเยอะจัดตรงในรถอ่ะ
งั้นก็ต้องเอาลูกขาวอะใส่เลย
แล้วข้างชมพูวะกู
ไม่หรอกถ้ามันเป็นถ้ากระชังฆ่ามันยกก็ยกทีเดียวเลยไง โอ้ยได้เปลวกระชังกับเขา อุ้ยตัวดีแล้วนะ อย่านะมึงอย่านะ
ปลาทูอ่ะ
โอ้สองตัวเลย
เฮ้ยทีเด็ดเลยว่ะเฮ้ยอุ้ยตัวสวยเลย
แม่ลูก แม่ลูก
แม่กับลูกครับปลาทู ดูไซส์
พ่อพ่อมันไปแล้วเมื่อกี้ พ่อมันไปไหนแล้วไม่รู้เมื่อกี้
เออ
สวยนะ อย่าหลุดนะ หลุดไปหลายรอบแล้วนะเฮ้ย
นี่ครับนี่ครับโอ้โหไซส์
โอ้ย ดูไซดูไซโอ้โห
ตัวนี้ไม่ปล่อยแน่ครับ
เฮ้ยไม่ปล่อย
เฮียทำเป็นพูดไป
นี่ครับ
ใสสวยเลยอะ
ยัง ยังปั้นเลย
นี่จะเอาออกข้างหลังนะ รออีกสายนึง
ปลาใหญ่
เดี๋ยวรอบอืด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  รอนี้
ลงตรงนี้ก็น่าจะใช่
ไป ขันนี้แม่งตกน้ำทะเลก่อนแล้วตกน้ำจืดก่อนแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ๊ไปอีกแล้วไปอีกแล้วเฮ้ยฮอตจังวะเจ๊กูเนี่ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อีกแล้วนี่ภาคใช่ไหม
เฮ้ยโอ้สุดยอดเลยว่ะ เฮ้ยหางตัวใหญ่ด้วย
ตัวกำลังได้
เยันลงเป็นกินเลยวะเนี่ย ดี ไม่ลงเลยกินแล้วไอ้สาร เนี่ย เนี่ย
โอ้ยเหี้ยเหี้ยเกี่ยวมือกู
เฮ้ยบอกแล้ว
ไอ้สัส
เฮ้ยมาแล้วครับนี่ เหยื่อยังไม่แตก
นี่มันบาปกรรมจริง
ดูดูดูครับเฮ้ยสองตัวเว้ย นี่ นี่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 
เป็นไงเป็นไงเป็นไง ปลาทูปลาทูปลาท
ดูดูดูเจผมเนี่ยู เจผมเนี่ยฮอตสุดอะวันเนี้ย โอ้
ลงปุ๊บแดกปั๊บเลย
เฮ้ยอันนี้ก็แดกเว้ยไม่ต้องทำอะไรแล้วกูเนี่ย
ถือกล้องไป
เฮ้ยกันยาวกันยาว กันยาว
ไอ้จริง
<laughs> เอาเลย โอ้
ใหญ่ครับใหญ่
เฮ้ย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยขันสั้นขันสั้นขันสั้น
โอ้ดูนะ
<laughs> ดูสายมือสายมือไอ้โอ้
เออปลากระโดด
อุ้ยหลุด
เฮ้ยหลุดโอ้โห ดูดูครับดู ตีเหยื่อลงไปโอ้โหดูดิ กินกระจายอ่ะเฮ้
เออ
ย
ครับ แต่ตัวเตี้ย นี่ครับ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้แต่ตัวใหญ่ว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
หลุด
เฮียหลุด
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกันยาวกันยาว ไอ้เหี้ย กดยังแรง เฮ้ยเฮ้ยตัวดีตัวดี มาอีกแล้วคร
มาอีกแล้วคัรับผม
บ
นี่
เปิดแบบไม่ต้องปิดอ่ะเอาให้แบตหมดกันไปเลย
แกไม่โทรมาเนี่ย
เม็ดโฟมเหลือแต่เม็ดใหญ่ กูเดินหัวที่จะทิ่มลงคลองไป
สวยนะ เต็งไปด้วย อือหือ
โอ้ กินอีกแล้วคันนี้ กินอีกแล้ว
อยู่อยู่
เสียงโทรศัพท์ใครวะ
อบต ต่อรับที
ฮัลโหล
กินแม่บรรยาบรรยังเลยวันนี้
ว่าไง
เฮ้ยอะไรวะ
โอ้ได้แล้ว
โอ้ย ไม่ได้พักตอนนี้
ไม่ได้พัก
นี่ครับโอ้โห
โอเค
เจ๊อย่างฮอตเลยว่ะทางโน้นเลยเฮ้ยสารดูดูดูครับไอ้สาร
โอ้โห
โอ้ยไป
เหี้ย มันแดก
โอ้
มันแดกมิน
โอ้
ดูนะครับวัดกระจายดูไซส์
โอ้
ทำตายเลยอย่างเงี้ย
ปลาพิการตัวเนี้ยปากฉีกโดนไปไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยอยู่ปะวะ กดแล้ววิ่งกดแล้ววิ่ง กดแล้ววิ่ง อืม อืม กินปุ๊บกินปั๊บ นี่ครับอีกแต้มโอ้ หอบกันเลยทีนี้
โอ้ยโอ้
โอ้ ย
เฮ้ยตัวนั้นเปล่าวะฮะตัวนั้นปะ
โอ้ย
ตาแดงด้วยวะ
โอ้ตัวยังใหญ่ครับ
ตาแดงด้วย
โอ้โห ฝ่ามือเลยนี่
ดูฝ่ามือแก้วครับ
ใส่เล็กกว่าที่สารปล่อยอยู่
หายแล้วมัน ไม่เก็บเฮ้ยปลาออก รอปลา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขันยาวขันยาวไอ้สารขันยาว
เอาดิ
โอ้รู้ไม่ได้ไม่ใช่เลย
ไม่รู้
เฮ้ย
เฮ้ยปลาเหยียบปลา
โอ้ยเม็ดพึดเลยอยู่หรือเปล่าวะ อยู่หรือเปล่า เฮ้ยอยู่เว้ย ไม่ โคตรดีเลยวะ เฮ้ยครับผม เฮ้ย ยังไง เฮ้ย อยู่ปะคนนี้ก่อนแล้วกัน อยู่ปะอยู่แล้วครับอยู่แล้วครับอยู่แล้ว เฮ้ย อยู่แล้วครับ
ใส่ดีด้วย
อยู่แล้วครับผมโอ้โหร้อน
เล่นยกขึ้นมาตัวเล็กๆเงี้ยพอไปทำจริงๆอะ
ตกคันพุ่งโอ้โหสองตัว ไม่พุ่งได้ไงอ่ะ
โอ้ครับ
เฮ้ยตัวสวยอยู่ตัวเนี้ย
ปลาทูอีกแล้ว
ยาวกันยาว ยาวข้างหลังไหม เออนั่นแหละยาวๆอ่ะ สอดดึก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 อยู่นะ
เอากันนู้นมา
เออเอาคันนั้นขึ้นมาเปลี่ยนเหยื่อนะ
ตีกัน
อยู่เลยเลยกลางไปหน่อยเดียวเองนะ